สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2567 ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ เดือน ดวงนี้เป็นดวงของชาวราศีธาตุลมค่ะ กุมมิถุนตุลนะคะ ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ ปูอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่การงานเนาะ การงาน 15 วันนี้ของชาวราศีธาตุลมนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า จะมีการจบกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่ เพราะว่ามันได้ The Death นะคะ มันได้ The Death เข้ามาเนาะ แล้วตามด้วย The World เข้ามาเนี่ย มันก็แปลว่ามันมีการจบบางสิ่งบางอย่างที่อย่าง completely เลยนะคะ คือการจบอย่างสมบูรณ์แบบ จบแบบเรียนรู้ จบแบบเข้าใจ จบแบบค้นหาตัวเองเจอ จบแบบว่านะ ท้ายที่สุดแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ จบเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อที่จะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองมุ่งมั่นนะคะ หลายคนมีโอกาสมากๆนะคะ ที่จะได้ไปทำงานในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ อาหารเครื่องดื่ม หรือทำแบบเขาเรียกว่าค้าขายธุรกิจเล็กๆเนาะ แต่ว่ามัน fulfill หัวใจ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเครียดไปฟาดฟันกับใครนะคะ แต่ถามว่ายากไหม ยากมากๆนะคะ จะมีความยากมีความแบบสาหัสสากรรจ์ในการที่จะเริ่มต้นธุรกิจพวกนี้ แต่ด้วยความใจสู้ของคุณเนี่ย ยังไงมันก็ผ่านไปได้นะคะ หลายคนมีโอกาสมากๆที่จะได้มาผันมาเปลี่ยนมาเป็นนักเขียน นักวาดภาพประกอบหรือคนที่ทำอะไรเบื้องหลังอะค่ะนะคะ เพราะเราจะมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราออกหน้ามาเยอะแล้ว เราเป็นขุนศึกทะลวงฟัน <laughs> เขาเรียกว่าออกหน้าไปสู้กับคนนั้นคนนี้มาเยอะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกท้อแล้วมีปัญหาอะไรเราต้องแบบรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คุณก็อาจจะแบบลดละเลิกการที่จะมาเป็น เขาเรียกว่าทำอะไรเพื่อแบบ เขาเรียก เป็นด่านหน้าหรือทำอะไรเพื่อมีชื่อเสียงแล้วขออยู่เงียบๆอยู่อย่างสงบอยู่อย่างแบบสบายอกความสบายใจอย่างนี้ดีกว่าค่ะนะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่จะต้องแบบเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องมีการตัดสินใจ แล้วก็มีเรื่องของการที่แบบทำใจยอมรับความเข้มแข็งความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นพอสมควร ทีนี้มาต่อในเรื่องของการเงิน การเงินดีมาก การเงินได้1เหรียญเข้ามากับได้8เหรียญเข้ามา นั่นหมายความว่าในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีการที่แบบคุณจะได้รับ เรียกว่าได้รับในสิ่งที่คุณเคยลงทุนไปก่อนหน้านี้ค่ะนะคะ บางคนอาจจะได้แบบเงินจากการลงทุน เงินจากหุ้น เงินจากการที่เราลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะคะ การค้าขาย การขายของ การที่แบบ เขาเรียกว่า อะไรนะ การค้าขายของออนไลน์นะคะ คือกว่าจะได้เงินมาเนี่ยมันเหนื่อยมาพอสมควร คุณสู้อุตสาหะ คุณอดทนมามากนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้มันก็จะได้รับเงินปันผลตรงนี้ออกมา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกถึงความสบายอกความสบายใจ มีการช้อปปิ้งนะคะ มีการซื้อของ มีการแบบ อาจจะได้รับเป็นของขวัญจากแฟนอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ดูแล้วเนี่ยเงินจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ มาจากความขยัน มาจากความหมั่นเพียร แล้วก็มาจากความแบบ inspiration การแรงบันดาลใจ การมีไฟในการทำงานนะคะ มันจะไม่ได้มาง่ายๆจากโชคช่วยสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าก็จะมีบ้างเหมือนกันที่คุณได้เงินตรงนี้มาจากคนที่คุณรัก หรือคนที่แบบเขาพร้อมที่จะ support คุณ นะคะ แต่ว่ามันปูดูแล้วเนี่ยดูจากไพ่อะมันน่าจะเป็นเงินที่มาจากการที่คุณทำงานมากกว่านะคะ อาจจะได้รับเงินปันผลจากคู่หูจาก partner อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะ มาต่อกันที่ความรักนะคะ ความรักจะมีความรู้สึกถึงการเบื่อหน่ายมากๆเนาะ มีความรู้สึกถึงความเบื่อหน่าย อยากจะอยู่นิ่ง อยากจะอยู่คนเดียวนะคะ ยังเป็นช่วงจังหวะของการที่ยังไม่อยากที่จะมีใครเข้ามาในชีวิต อยากจะไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงินอย่างนี้มากกว่านะคะ มีความเชื่อว่าถ้าเรารวยพอแล้ว เรามั่นคงพอแล้วเนี่ย ความรักดีๆ ก็จะตามมาเอง หรือขอตอนนี้คือแบบว่าขอรวยก่อน ขอมีเงินก่อน ขอมั่นคงก่อน แล้วเราค่อยไปโฟกัสในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ ก็เลยจะเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างแบบ เขาเรียกว่า สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตก่อนที่จะไปแบบรับคนอื่นมาดูแลนะคะ เพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่อยากไปเป็นภาระใคร เราก็อยากที่จะแบบพร้อมที่จะดูแลคนอื่นด้วยนะคะ ในเดือนนี้ก็เลยยังไม่มีการที่จะใน 15 วันนี้ก็เรื่องของความรักก็เลยยังนิ่งๆอยู่ ยังไม่มีการที่จะเปิดใจรับใครคุยมา ขอเป็นแบบขอนอนนิ่งๆ ขอนอนเยอะๆ ขอนอนให้ได้เยอะที่สุด เพราะที่ผ่านมานี่รู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกเข็ดขยาดก็ได้ แล้วก็มีความรู้สึกถึงการที่แบบไม่เอาอ่ะ เบื่อขออยู่คนเดียวนะคะ มันจะเป็นฟีลลิ่งนี้ แต่ว่าได้ไพ่แบบ10เหรียญกับแบบไพ่3เหรียญเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นไพ่ของการสร้างเนื้อสร้างตัว มันเป็นช่วงของความคิดจังหวะที่แบบว่าเราขอไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างความมั่นคง มีบ้านมีรถ มีเงินในบัญชีให้พร้อมก่อนแล้วกัน เรื่องของความรักค่อยว่ากันทีหลังนะคะ ก็ดวงของชาวราศีธาตุลมใน 15 วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ